จ้าพี่น้องสวัสดีจ้า จูดี้พาลุยจ้า มื้อนี้พาพี่น้องมาไต่ปูยามมื้อคืนจ้า ไต่กะปูยามมื้อคืนจะไปดองจ้าพี่น้อง มากับพ่อบ้านเพิ่น โอ้ย มีฮอดปลา ปลาน้ำขอนพี่น้อง พุ้นล่ะ ปลาเต็มอยู่ ปลาเต็มเลย โอ้ย ปูก็หลายพุ้น พี่น่ะ ถ้ามันขึ้นมาใหม่หลายๆ เก็บกะปูจ้า เก็บกะปู ไล่อีปูก็บ่ทัน ปูหนีบเด้อ กะปูหนีบนะ บุ้ย ตั้งปีขึ้นมาใหม่แฮงหลายเท่าพุ้น พุ้นน่ะ ดำปื้อๆ อยู่พุ้น มีแต่กะปู ไต่งมๆ อยู่พุ้น เข้าแล้วใหม่ๆ ก็มาเก็บปูพี่น้อง มาเล่นนำไฮ่นำนา มาเก็บปูนำ เอาไปไว้ถ้าอ่อม ไว้ถ้าดอง เก็บไปไว้ดอง บุ้ย พุ้นน่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ มีแต่ปูตัวสวยๆ เอา เก็บมาใส่ทีละอันเอาเถอะ ปูแม่ เก็บปูนำกันเด้อพี่น้อง โอ้ย เก็บจังซั่นมันสิหนีบเอา ปูแม่พี่น้อง ดองแซ่บ ตัวม่วงๆ เลย โอ้ ได้หลายแล้วพี่น้อง โอ้ คือลมหนาวแท้ ลมเย็นๆ เลย โอ้ มันสิหนีบนิ้วเจ้าของแล้วน่ะ ไปเบิ่งนำไฮ่นา ไฮ่นาหัวก็เกี่ยวข้าวออกจ้ะพี่น้อง ปลาค่อตายบ่ ตายบ่ มันเบิ่นมา เอาไปแน่ ปลาค่อตาย ปลาค่อบืน น้ำหมดพี่น้อง ไต่ปูยามกลางคืน มีแต่ปูแม่นี่ มีแต่ฮูปู ปูตัวใหญ่ๆ เหยียบบักหอยให้ได้บ่ดังควบปานนั้น มาเก็บปู โอ้ มีฮอดเขียดพี่น้อง เขียดจะโม่ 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 โอ้ เขียดหลายพี่น้อง พุ้นน่ะ เต้นกบๆ มันมีแต่เขียดอีโม่ ปลาออกมาบ่เฒ่า มีปลาบ่ ฮะ เออ ปลาข่อนพี่น้อง พี่น้อง อี พุ้นน่ะ ปลาเฒ่า ปลาดุกพุ้นน่ะ นี่แหม ปลาดุกเห็นบ่ นี่ นั่น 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 มันออกมาจากฮู
นี่บ่
บ่ อย่ามาพี่
ไว้อยู่ปู
เอา นั่นแหม ปลาดุกอยู่หม่องนั่นละ นั่นละ ปลาดุกเด้ ตัวใหญ่เติบ บ่ละ นี่หม่องนี้มัน นี่แหม มาหม่องนี้ละ เอาไปใส่
ไว้อยู่ปู
เอามา มาเก็บปูคัก บ่เอาปูจั่งใด
เด็กปลาดุก
ใส่ โอ้ย อย่ามาใส่นี้ปลาดุกน่ะ แล้วแต่ในกะวิ่งนำเจ้าของน่ะ หนีบกัน เห็นบ่ ปลาดุกพี่น้อง โอ้ย พุ้นน่ะปลา มีแต่ปลา โอ้ย พี่น้อง พุ้นน่ะ ปลาเต็มเลย พุ้นน่ะ พี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย ปลาพี่น้อง พุ้นน่ะ เก็บเอาเถอะ โอ้ย เต็มอยู่ โอ้โห พ่อเอ้ย แม่เอ้ย เบิ่งแหน่ เบิ่งปลาพี่น้อง ปลา พุ้นน่ะปลา เก็บเอาแม่พ่อ
เลี้ยว
เก็บปลาก่อนพี่น้องจ้า เฮาได้หลายแล้วล่ะ เออ มันยังปักคอ โอ้ย อีปูขึ้นคอ จ้าพี่น้อง เฮาเก็บปลาเก็บนั่นกัน โอ้ย พุ้นน่ะปลา พี่น่ะบินขึ้นมาหมดพี่พ่อ พี่น่ะปลาดุกน่ะ พุ้นน่ะ เก็บปลาก่อนพี่น้องจ้า เก็บปลาก่อนจ้า